สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ามาปลูกต้นไม้เด้อมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ตัดแต่งเด้อจ้ามื้อนี้มื้อปลูกเด้อจ้า ปลูกเข็มเหลืองเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกเข็มเหลืองจ้ามื้อนี้ ได้ปะ เริ่มยัง จ้าปลูกต้นไม้กันเด้อพี่น้อง เข็มเหลืองมื้อนี้
โอเคเลย
ปลูก สลับปั้นฝาเด้อจ้ะพี่น้องคือเฮาดำหน้านี่แหละจ้ะ ปลูกดอกไม้มื้อนี้วันจันทร์ก็สิปูหญ้าเนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่งานปลูกงานตัดแต่งงานปูหญ้าอยู่จังซี่เลยจ้ะพี่น้องงานยายเนาะ แนวอื่นก็บ่หลายดอก อยู่วนกันอยู่จังซี่ล่ะจ้ะ แอมเอาไปเบิ่งบ่แม่นสต็อปหรอบ่แอม
ไม่ได้ยินเสียงอยู่
อ๋อ เอาไปถ่ายเก็บปรับดินปรับอันนี้นำแหน่ วิธีการขั้นตอนการเฮ็ดนะ โอ้ดอกต้นไม้เริ่มเหี่ยวแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยฝนตก2-3มื้อบ่ได้รดน้ำมื้อนี้เหี่ยวเลย มื้อนี้ยายลองขาตั้งกล้องใหม่เด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยายซื้อขาตั้งกล้องมาลองเบิ่งใช้ได้บ่ ได้บ่
แค่พี่น้องยายเหลียวพัฒนาแล้วพี่น้องเฮ้ย
เอาไปตั้งพุ่นเอาไปหาไอ้เก๋พุ่นพัฒนา
พี่น้องไปเหลียวพัฒนาแล้วไม่ต้องใช้มือถือแล้วพี่น้อง เสือค่าตั้งกองมาเรียบร้อยเลย
พัฒนาตัวคนเฮามันก็ต้องมีการพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะอันที่มาอยู่แบบเก่าๆบ่ได้แล้ว โลกเขาไปฮอดไสแล้วเฮาก็ไปนำโลกให้ทันโลกตัว
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาปรับหน้าดินด้วยกันมา เนี่ยไม่ใจเคยขอได้ปรับพี่น้องเออเนี่ยมา ทำงานกับยายเหลียวทำได้เป็นทุกอย่างพี่น้อง ติดตามแล้วอย่าลืมกดลงกดไลค์กดแชร์ทับตะกงตะไคร้กันนะพี่น้องนะ จะได้ทำรีวิว ต่อจากนี้แล้ว อย่าเล่แล้วพลาดนะพี่น้องเล่แล้วกดซับกดตะไคร้กดเลิกกดไลค์กดแชร์กันนะ
ปลูกตะไคร้ให้แน่ว่าสิ
ปลูกตะไคร้
ปลูกตะไคร้ให้น้ำเด้อ
ไปพี่น้องปรับหน้าดินด้วยกันมา คนไม่เคยทำนะพี่น้องนะตามครั้งแรกก็หอบแล้ว
อยู่กับยายเดียวต้องเฮ็ดได้ทุกอย่าง งานยายเดียวมันมีทุกอย่าง
ต้องให้เป็นพี่น้องเออ ไม่เป็นไม่ได้ ไปพี่น้องมา ทำไปทำมาล้นโถมั้งพี่น้อง
ไอ้คนถือกับเว้าน้ำแน่ ทั้งปุ่นทั้งปั๊บทั้งพี่ทั้งปลูกเด้อจ้าพี่น้อง ปลูกเข็มเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดว่างๆก็มาซอยยายปลูกเด้อ มื้อนี้เสื้อแขนยาวก็ลืมเด้อพี่น้องเอ้ย เสื้อแขนยาวก็บ่ได้ถุงมือก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ มีแต่แนวลืมๆเฒ่าแล้วก็จังว่าล่ะยายลืมขี้ลืม ใครแน่แต่ดินขุดง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตก นี่ก็มืดมาอีกแล้ว ไอเนี่ยแต่ฝนตกเนาะพี่น้องมันก็เลยขุดง่าย โอ้ขัดปลูกนาแล้งเด้อพี่น้องเอ้ยอยากห้องไห้ ดินแข็ง ดีมื้อนี้ฝนกับบ่ตกแดดกับบ่ฮ้องปานใด โอ้แดดบ่ฮ้อน เว้ากับพิษกระถึก <laughs> แดดบ่ฮ้อนปานใดก็พออยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไป มีงานเฮ็ดดีกว่าบ่มีงานเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะงานหยังก็เฮ็ดเนาะ ต้นไม้ปลูกมันก็มีหนาแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้คือหนาต้นไม้นะจ้ะ อันนี้คือทางหลังต้นไม้นะจ้ะ แต่บ่มีหนามีตานี่มันก็คือคนเนี่ยจ้ะ ต้นไม้ก็มีหนาคือกันเนาะ หันหน้าได้ก็ปลูกก็งาม แห้งเฒ่าแห้งขี้ลืมเนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถแล้วลืมเสื้อลืมหมวกลืมไปทั่วทีป
โทรมาหาเราก่อน ที่นู่นจะมีคุณว่างไหมอ่ะ
ใส่กระสอบไว้ก่อน ปลูกกระสอบไว้ก่อนแล้วก็จะไปปลูกแปลงขุด
วันจันทร์วันอังคาร
เอาอีก
ที่ปลูกไก่ เฮ้ยตกลงพอเปล่าสีอ่ะ พอแล้วนะ เอาก่อนเดี๋ยวก็มาโพสแต่ง ใครเหมือนกัน ที่พี่บอกเบอร์ผมบอกว่า
อันนี้ก็จะเป็นขาไก่ด่างเด้อค่ะ ให้เขาปลูกเนาะ ปลูกแล้วแล้วก็จะเป็นแบบนี้แล้วจ้าแดงเด้อจ้าพี่น้องวาดเอารูปลักษณ์รูปทรงเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ล่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ดินปลูกเนาะจ้าพี่น้องก็วาดรูปตามดินที่เฮาหั่นเฮ็ดไว้เนาะ ดึงผักบุ้งออกได้เด้อนี่เด้อ ไม่นอกข้างเล่นด้วยกัน
เปลี่ยนแปลงได้จบ
มามา เอานั่นมา
เอาอีกกี่ถุง พอไหม
อีกสองถุง อีกถุงนึง
ใช่อะไรน้ำเต้าหู้
ตรงนี้ต้องเอาต้นไม้ออกแล้วถากดินออกมันสูง
ว่าอาจารย์มันมั่วนะ ไอ้สุกเหรออ๋ออยู่หลัง
ต่อไปยัง
หลังซ้าย
ปล่อยให้ดูการทำงานของเรา
เออ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยการเฮ็ดงานกับงานสวนคือสวนมึงอยู่นี่
กันก็ได้แต่ว่าต้องมาไว
สวนไปสวนมาก็อย่าไปเตะเขา
แทนได้ไหมวะ
เอาเข็มแดงมาให้43ต้น เข็มแดงมา โอเค เข็มแดง
กี่ต้น
43หมดนี่ละมั้ง นับน้ำเด้อเดี๋ยวมันสิ ขาดสิเกิน เข็มแดงอันนี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่มีดอก
นี่มันทอประกายแสดแต่ไปทางนี้เหรอ
ทองประกายแสดมันจะอยู่หลังเก่า นั่นตาว่าว มันอยู่หลังเก่า
21 5 30ทั้งหมด30กี่ต้น
43
ฮะ ขาด5ต้น
หืม
ขาด5ต้น
เฮ้ยเอาแบบมาเบิ่งดิ
อันนี้48 48วะอันนี้38
แอบมาแบบมาดู
ทำไม
ก็ที่ขาดหลายแท้ เข็มแดงอ่ะ
34ต้น
ฮะ
34
บ่
เออ
นับออกสั่น ฉันก็จำผิด43พะนะ
เออ43ยังเหลียว
43ขาดจากต้น
ขาด5ต้น
ขาดหาต้น
อันนี้ได้38
เออ เพิ่นคือส่งใหม่เฮาบ่ครบ
เขาไม่บอกว่ามัน43นะ
ไม่เขาบวกมาตลอด
เออมันอยู่ข้างล่างนะ
เออเขาจะบวกให้เฮาตลอดเลย
นั่นแหละ
แล้วรอบนี้เขาคือบ่บวก เขาเอาให้มาเท่าใดนะ38
38ต้น
38ก็บ่แม่นเพราะว่าจำนวนเก่ามัน34
38
ขาดอีก5ต้น
43ค่ะ
เออ
เออ
ขาดหาต้น เดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยโทร เดี๋ยวโทรเขาเอามาส่งให้ อหย่างว่าต้นไม้เพิ่นขาดตลอดเลยรอบนี้
เหมือนเสร็จก็ค่อยส่งทีเดียว ไม่ต้องขาดอีกหลายแปลง
เออ
9 20
อ๋อนี่กลับไปนู่นใช่ไหม คนโฟกำโลโฟกฐานให้นะพี่น้องเอ้ย
อันนี้ปลูกพุทธ25ต้นวาดไว้แล้วนั่นเอาดินปลูกห้อยเลย ห้อยละให้เขาปลูกเลย
จากนี่ไปเลย
เออจากหันละ
นี่แม่งเลย
น้ำออกมาแล้ว
อะไรวะโอ้ต้นไม้ที่ขายหรือว่าหัวทิ่ม
เดี๋ยวต้องทุกกันนี้ทุกวินาทีเลย เซนเซอร์
เส้นโซ่ได้หนีแม่โลน
เซนเซอร์สัก5 นาที
โอ้ย
อย่าฟังพี่น้องเอ้ยอย่าฟังกดใจเขาอุทานอุทานอุทาน ฟังอุทานอุทานพี่น้องเอ้ยไปจากเขาด่ากัน ถุงเดียวพอไหมแอม
บ่พอดอก
สองถุงวะ
สองสามพุ่นน่ะใส่ดินปลูกหลายๆโลด
เรื่องกระสุน
โอ้ยตุ่มแห้งๆอ่ะตุ่มไม้ใหญ่เนี่ย แห้งเพาะเลย อาบน้ำเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ยตายเด้อนี่
รถตอนนี้เลยปะ
บ่เลี้ยวกัดขุดน้ำขุดงอกๆยังมาหดฉันก็เปียกเบิดตัว เอามายืนแหน่มันอยู่ไกล
เมื่อกี้บริการไม่ถึงสักทีสักที
เออเอาว่างเลยว่างตุบๆเลย
ตุกตุกตุก
เออว่างตุบๆ
นี่เห็นครับลูก
ได้ยัง เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายในเด้อกดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ยายในเด้อหวัสดีจ้า
พี่เก๋สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงต่อไปนะคะแค่นี้ก่อนนะครับนี่บ๊ายบาย
ว่างๆมาปลูกตะไคร้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะดูแลรดน้ำให้ค่ะ สวัสดีค่ะ